พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง เราจะไปดูในหุบเขาไดโนเสาร์นะคะ นี่มันมีหลายจุดให้เราดูมากๆเลย พากันอ้อมไปผิดทางแล้วทางนู้น <laughs> แต่เราจะไปทางนี้กันก่อนนะคะ อันนี้ติ๊กมาถ่ายทำน่าจะรอบที่สองแล้วนะคะ รอบนี้ก็พาน้องลูกพีชนะคะมาเที่ยวนะคะ ดูไดโนเสาร์ เอาตัวไหนก่อน อ่ะ ตัวนี้ อ่า เด็กๆชอบไหมนะคะ อ่ะ เรามาดูกันตัวนี้จะชื่ออะไร สยามโมซอรัสสุธีธรณีนะคะ นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้อะไรเอ่ย อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นภูเวียงโกซอรัสซีนทอนเน่ นี่ เหมือนตัวที่น้องลูกพีชถือเลยคล้ายๆตัวอโล อันนี้อะไร โอ้ อันนี้น่ากลัวมากๆเลย อ๋อ ดูฟันเขาสิ นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งพันก็คือ สยามโมทอรันนัสอีสาน แอดซิดแอนซิดนะ น่าจะกินเนื้อนะคะ ถ้าฟันแหลมขนาดนี้ นี่มีไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ ให้เราดู อันนี้ตัวเล็กๆ พันธุ์อะไรเอ่ย กินนารีมีมัด ขอนแก่น แอนซีดนะคะ นี่น่าจะพันธุ์กินเนื้อแน่เลย อันนี้อะไร นี่ อันนี้ตัวอะไร ชื่ออะไรเอ่ย ภูเวียงเวเนเตอร์ แย้มนิยมมิ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทางฝั่งทางนู้นก็จะเป็นรอยเท้า รอยเท้าไดโนเสาร์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นกัน นี่ มีสนามเด็กเล่นด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้น โอ้ อันนี้เดี๋ยวเราไปขุดอะไรนะ ขุด อ่า ดูรอยเท้าไดโนเสาร์ นี่ อันนี้ก็หลายตัว นี่ อืม ไดโนเสาร์ตัวเล็ก น่ารักมากๆเลย อันนี้อะไรคะ หลุมขุดเหรอ ค้นไดโนเสาร์ น้องพีทเข้าไปดูตรงนั้นเลยเหรอคะ น้องขี้ทรายลูก <laughs> มันจะเข้ารองเท้าหนูนะ โอ้ อยากเล่นหรือไงเราเนี่ย มาพาอาโลไปดูอันอื่นบ้างดิ เออ ต้น ต้นอะไร น้อง น้องจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ ฮะ แตกนะ ไปแล้ว นี่เขาบอกว่าขี่ไดโนเสาร์ได้นะคะ น้องๆมาขี่ไดโนเสาร์ได้นะ นี่เขาบอกขี่ได้นะ ขี่เปล่า แต่ว่ามันสีมันโค <laughs> จักหน่อย นี่เราจะมาดู อันนี้เราไปไหน น่าจะดูรอยเท้าเหรอ เอามาขุด อันนี้น่าจะเป็นอะไร เป็นบ่ออะไรไม่รู้ นี่โรงเรียนฝึกนักล่าไดโนเสาร์ อ๋อ เป็นโรงเรียนฝึกนักล่า นี่มีประมาณนี้นะคะ ส่วนใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ ได้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ของภูเวียงนี่เอง พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง นี่ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องลูกพีช family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย